กรมราชทัณฑ์มีบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติต่อผู้กระทำผิด ให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลและคำสั่งลงโทษของผู้มีอำนาจตามกฎหมาย ตามแนวทางของสหประชาชาติค่ะ การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังเริ่มต้นตั้งแต่การรับตัวผู้ต้องขังเข้าภายในเรือนจำ โดยผู้ต้องขังทุกรายจะได้รับการจำแนกลักษณะเพื่อศึกษาหาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ต่อจากนั้นผู้ต้องขังจะเข้าสู่โครงการต่างๆ ตามที่ผู้ต้องขังได้รับการจำแนก เมื่อถึงเวลาที่ผู้ต้องขังใกล้พ้นโทษ กรมราชทัณฑ์ยังคงมีโปรแกรมการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้กับผู้ต้องขัง ก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวออกสู่สังคม เพื่อให้เขาเหล่านี้มีความพร้อมและสามารถนำสิ่งที่ได้รับการอบรมในโครงการต่างๆ ไปปรับใช้ในชีวิตหลังการพ้นโทษค่ะ โอกาสจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่สังคมจะมอบให้กับผู้ก้าวพลาดเหล่านี้ ได้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีคุณค่าอีกครั้ง